โอ้เป็นหลอดตัวใหม่มาท่านผู้ชมมันจะเป็นไม้ไผ่เหรอหรือข้าวหลามวะ ไม่ข้าวหลามมากเลย มาเดี๋ยวเราเก็บมาก่อนแล้วกันเก็บมาใน index แล้วค่อยขายทิ้ง โอ้เหมือนว่าจะมีเสาท่านผู้ชมเป็นเสาอะไรสักอย่าง อุ้ยกดได้ถ้าจะไม่ผิดตัว 1% น่าจะอยู่ในนี้นะ เอ้ย ได้เป็นตัวที่สองผู้หญิงท่านผู้ชมก็ถือว่าไม่ได้แย่นะโอ้นี่ไงแมว OG โอ้โห น่ารักน่ารักน่ารักมากเลยแต่ดูทรงแล้วคงจะไม่มีสิทธิ์ได้หรอกเราคงจะได้แค่ดูนี่แหละโอ้มีติด buff ด้วยหรอโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่
Bambu bambu sahur.
แบมบูแบมบูซาโฮ มาอีกแล้วตัวนี้ อยากได้ตัวใหม่อ่ะมาเก็บมาเก็บมา เอ้ยโอ้โห คุณ10รักเหรอแซมมี่ถ้าแบบนี้ OG ต้องมาแล้วไหมมังกรก็ได้ คงไม่ได้หรอกคงไม่ได้หรอกเราหวังเยอะเกินไป อุ้ยนี่ไงช้างมาช้างมาช้างโคโคเลฟานโต โอ้ที่สองก็มาด้วยตอนนี้ถ้าจะไม่ผิดมันมี secret มาใหม่นะท่านผู้ชมเป็นตัวจักรยานสีดำซึ่งมันชื่ออะไรผมลืมละและคือตอนนี้แซมมี่แจก buff ให้ตู้แล้วนะเดี๋ยวเราเอา secret มาใส่ก่อนละกันแต่ว่า secret พวกนี้ผมจะเอาไปแจกคนดูดิแต่ว่าขอไปย่อยก่อนละกันขอไปย่อยหาตัวใหม่ก่อน secret พวกนี้ผมขโมยได้ง่ายๆอยู่ไม่ยากไม่ยาก มาเดี๋ยวเราเอามาใส่ก่อนเลย โอ้มืดมืดเดี๋ยวเซมี่กูมองไม่เห็นทาง โอ้มาละโอเคใส่ไปใส่ไป โอเคขอดูเปอร์เซ็นต์หน่อย เดี๋ยวทำไมเป็นเงี้ยเดี๋ยวนะเอาเหี้ยนี่ออกก่อนเลย เออนี่ไงนี่ไงแต่เราต้องหา secret อีกตัวหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมกูจะหามาจากไหนเนี่ย เอ้ยตัวใหม่ตัวใหม่คนดูเป็น secret หรือเปล่า secret โอ้ secret สวยงามสวยงามโอเคเก็บมาเก็บมาเก็บมาย่อยเก็บมาย่อยตัวนี้ก็เก็บมาย่อยเหมือนกันดีนะเนี่ยที่เซมี่แจก secret พอดีเราเกือบใช้หมาตัวนี้แล้วถ้าเซมี่ไม่แจกเมื่อกี้นี่คือแบบหมาตัวนี้คือไม่ได้แจกคนดูแล้วนะโอเคกดเลย โอ้ lucky block มาท่านผู้ชมเชื่อว่าครั้งนี้ไม่ได้ เชื่อว่าครั้งนี้ไม่ได้หรอกโอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วครั้งนี้เป็น lucky block ลาวา มาเดี๋ยวเราเปิดเกลือก่อนละกัน เปิดไปเปิดไปของดีมาชัวร์ โอ้โห โอ้โห โอ้เกลือเกินมากล่องสุดท้ายอย่าทำให้ผิดหวัง โอ้เต่ามาท่านผู้ชมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเอาไปย่อยก็ได้ถือว่ามีประโยชน์อยู่ โอ้ย40เหมียวสเปาเฮ้ยทำไมเราไม่เป็น40คนที่โชคดีอ่ะเรานี่มันโชคร้ายจริงเลยผมยังไม่รู้เลยว่าคลิปนี้จะได้อะไรไหมเผลอๆคลิปนี้อาจจะไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าเราอาจจะมีโชคในการขโมยมากกว่า โอ้แบมบูมาเดี๋ยวถ้าอีเวนต์นี้จบเมื่อไหร่ผมกะว่าจะไปขโมยดีกว่าเผื่อว่าคนในเซิร์ฟจะดวงดีกว่าเรา โอ้เซมี่ skip ให้แล้วโอเคมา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 ลุ้นเกลือมาลุ้นเกลือ โอ้โห ได้นกอีก่อยท่านผู้ชมโอ้ไม่คุ้มเลยไม่คุ้มเลยอุ้ยแต่ว่าให้เงิน 6.2M เลยเหรอเอ้ยก็ถือว่าได้อยู่นะแต่ว่ากูไม่เอา กูไม่เอาเราเอาไปย่อยเลยแล้วกัน โอเคตอนนี้บ้านเราคือ secret หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราเข้า ID เราดีกว่าท่านผู้ชมเผื่อว่าจะมี secret หลงเหลืออยู่ คืออีเวนต์ก่อนๆผมจำได้ว่าแซมมี่แจก secret เยอะมากเลยนะแต่ผมไม่รู้ว่าจะไปใช้ทำอะไรก็เลยเก็บไว้ใน ID รองก่อนมาในครั้งนี้เราได้ใช้ละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเหลือแค่ตัวเดียวเองเหรอกูว่ากูเก็บไว้เยอะอยู่นะทำไมเหลือแค่ตัวเดียววะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามา secret มาอีกแล้วโอเค มาย่อยดีกว่ามาย่อยดีกว่า มาอีกแล้วบ้องข้าวหลามอุ้ยคราวนี้เป็น rainbow อ่ะให้เงิน 2.7M โอ้ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ เป็นเหรียญเหรอหรือว่าขนมวะ ขนมคุกกี้หรือเปล่า โอ้ยตัวนี้มาอีกแล้ว เก็บมาก็ได้เก็บมาก็ได้โอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ID ที่กูเก็บ secret ไว้ดีนะเนี่ยที่เราเก็บ secret ไว้เยอะมาเดี๋ยวเราขนไว้บ้านก่อนเลยละกันเฮ้ยเหี้ยอย่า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  อุ้ย lucky block จิ๋วท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเราขอขนย้ายก่อน เอ้ยนี่ไงใส่มี skip ให้แล้ว ได้เป็นโอ้ โหเอ้ยเกลือเกิน มาเดี๋ยวเรามาชิมความเค็มของ lucky block กันต่อดีกว่า โอ้โหเค็มจริงด้วย โอเคมาจักรยานต้องมาแล้วแหละ โอ้ใส่มีด skip ให้แล้วเอ้ยเร็วจังเลย โอ้โหแต่ก็เกลือเหมือนเดิม lucky block มาอีกแล้วเก็บมาเก็บมา จอบจอบจอบโอ้มาเอามาย่อยเอามาย่อย อันนี้ก็เกลือเหมือนเดิม โอ้ใส่มีใจอีกแล้วตัวนี้ไม่ได้เห็นนานเลยนะเนี่ยแมงกะพรุนจำได้ว่าเรามีแค่ตัวเดียวเองตัวนี้ มาเปิดเกลือเปิดเกลือ โอ้โห แล้วก็เกลือไปตามระเบียบมาครั้งนี้ขอละ secret จักรยาน อุ้ยโอ้โห สวยงามท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้ว โอเคสวยงามติดหนึ่ง buff ใน คลิปนี้เราไม่เกลือแล้วเราไม่เกลือแล้วคุ้มคุ้มคุ้มมาเดี๋ยวเราใส่ต่อเลยใส่ต่อเลย นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ID ที่เราเก็บ secret ไว้เดี๋ยวเราขอย้าย secret ก่อนละกัน โอ้โหบักข้าวหลามอีกแล้วหรอ มาบ่อยเกินตัวนี้อยากได้ secret อ่ะตัวสุดท้ายโอเค อันนี้ก็เก็บมาเก็บมา เฮ้ย skip แล้วเหรอเฮ้ยเร็วเกินเร็วมากเร็วมาก โอ้โหอันนี้เกลือไม่เป็นไรท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นที่ต่อดีกว่า โอ้โหอันนี้ก็เกลือมาเราใส่ต่อเลย มา lucky block กล่องสุดท้าย โอ้โห lucky block มันจะเกลือทุกกล่องเลยเหรอ โอเค ใส่มี skip ให้แล้ว มาลุ้นเกลือลุ้นเกลือ โอ้โห สวยงาม เรียบร้อย จักรยานอีกตัว มาเดี๋ยวเราขอทำ buff ก่อนละกันเอ้ยนี่ไงแซมมี่มาพอดีเลย โอเคได้แล้ว1 buff อุ้ยเชี่ยวไม่นะ ไม่ โอ้โห ไปแล้วได้แค่ buff เดียวเอง ส่วนเรือก็เกลือไปทั้งสองลำเลย ไม่เป็นไรท่านผู้ชม อย่างน้อยเราก็ได้ secret rare ทั้งสองตัวนะ เออ ได้อยู่ได้อยู่ มาครับคนดูเดี๋ยวเราเอาไปย่อยต่อดีกว่า ระหว่างรอเดี๋ยวเรามาเปิด lucky block กันต่อดีกว่า มาขอ secret ขอ secret โอ้โหเกลือจัดเลย lucky block โอ้ลาวาก้า มาเก็บมาเก็บมาเก็บมาย่อยเก็บมาย่อย โอเค ตอนนี้ใส่มี skip ให้แล้ว มาลุ้นเกลือลุ้นเกลือ อือหือเค็มปีเลย โอเค ตอนนี้เซมี่ก็ได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง secret ที่ผมได้ก็จะมีแค่นี้เลย <laughs> มีแค่2ตัว ที่เหลือผมก็เอาไปย่อยทิ้งหมดละ มาเดี๋ยวผมว่าเราไปขโมยต่ออีกสักหน่อยก่อนละกัน อุ้ยหลังนี้มีหลังนี้มี เอาเป็นตัวนี้ดีกว่านี่ดีกว่า โอ้โหติด rainbow ด้วย
Botito Auratito.
อุ้ยเชี่ยแย่ละแย่ละ หวังว่าจะไม่มีใครเห็นเรานะ โอเค แล้วก็เรียบร้อย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า